Hejsan hejsan, välkomna till min kanal. Hoppas allt är bra med er. วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงคำศัพท์คำหนึ่งในภาษาสวีดิชก็คือคำว่า Mys คำนี้นะคะ ชาวสวีเดนเนี่ยจะชอบใช้กันมากเลยค่ะ ความหมายก็จะเป็นเหมือนคำว่า cozy หรือว่า hygge นะคะ ก็คืออบอุ่นสบายๆ เหมือนเพื่อนๆลองจินตนาการในช่วงคริสต์มาสใช่ไหมคะ ก็จะมีต้นคริสต์มาส มีไฟ มีเตาผิง แล้วก็บรรยากาศก็แบบอบอุ่นนั่นเองค่ะคำว่า Mys ตัวนี้นะคะ เราเนี่ยอาจจะใช้โดดๆได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยชาวสวีเดนเนี่ยจะเอาคำนี้นะคะ ไปผสมกับคำอื่นเพื่อที่จะเหมือนอธิบายความรู้สึกหรือว่าบรรยากาศนั้นๆ ว่ามันอบอุ่นนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่คำแรกเลยนะคะคำนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ยินกันบ่อยมากเลยนะคะ เพราะชาวสวีเดนเนี่ยจะชอบพูดกันในทุกวันศุกร์ค่ะ ก็คือคำว่า Fredagsmys Fredagsmys ก็คือ Cozy Friday นั่นเองค่ะ ก็จะหมายถึงว่าในช่วงวันศุกร์ตอนเย็นหลังเลิกงานหรือว่าตอนที่ตอนดึกๆนะคะ ก็จะมีการทานข้าวกันกับเพื่อนหรือว่าครอบครัวแบบง่ายๆ เหมือนกับในภาษาอังกฤษก็คือแบบ take it easy at home อะไรประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นว่าทานพิซซ่าหรือว่าทาน tacos ก็คือชาวสวีเดนเนี่ยจะชอบทาน tacos มากเลย แล้วมันจะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า tacos Friday ก็คือแบบว่ากิน taco ตอนตอนวันศุกร์อะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ มันก็จะเข้ากับสถานการณ์ก็คือ Fredagsmys med Taco Friday นั่นเองค่ะ ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็คืออย่างเช่นว่าทานข้าวที่บ้านกับเพื่อนหรือว่าครอบครัวแบบง่ายๆ หรือ nothing fancy แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างแบบสบาย comfortable นั่นเองค่ะ ส่วนคำที่สองนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ยินบ่อยในช่วงคริสต์มาสค่ะ ก็คือคำว่า Julmys Julmys ก็จะแปลว่า Christmas coziness นั่นเองค่ะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะจินตนาการได้นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยมา hang out with friends and family แล้วก็เหมือนทำกิจกรรมในช่วงคริสต์มาสนะคะ อย่างเช่นว่า Fredagsmys เนี่ยก็จะเป็นการกินพิซซ่าหรือว่าทาโก้ใช่ไหมคะ ในช่วงคริสต์มาสเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการทานอาหารคริสต์มาส แล้วก็มีการทำเหมือนแบบ activities กิจกรรมที่เกี่ยวกับคริสต์มาส แล้วก็เหมือนถ้าเป็นพูดในภาษาอังกฤษก็คือแบบ have a low key night with friends and family นั่นเองค่ะ ส่วนคำที่สามนะคะก็คือคำว่า Frukostmys Frukostmys ก็จะแปลว่า cozy breakfast นั่นเองค่ะ ก็คืออาหารเช้าที่อบอุ่นสบายๆนะคะ ในที่นี้ก็จะหมายความว่าเหมือนกับเรา take time เหมือนแบบตอนเช้าเราทานข้าวแบบ relax ไม่ต้องรีบเหมือนไม่ต้องรีบไปทำงานหรืออะไรเงี้ย ก็คือเหมือน enjoy the moment แล้วก็ใช้เวลานานในการทานข้าวเช้าอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ถ้าเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนะคะ ก็คือ having a long and relaxed breakfast นั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะคำที่สี่ก็คือคำว่า Familjemys Familjemys ก็จะแปลว่า family coziness นั่นเองค่ะ ก็จะหมายความว่าความอบอุ่นแบบครอบครัวนั่นเองค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะชวนเพื่อนไปเที่ยวในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ และเขาเนี่ยบอกเราว่าเขาเนี่ยจะมี Familjemys ก็จะหมายความว่าอาทิตย์นี้เขาจะเหมือนไป hang out หรือว่าเหมือนไปทำกิจกรรมด้วยกันในครอบครัว แล้วก็ในสวีเดนโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราพูดถึงคำนี้นะคะ ก็จะหมายรวมไปถึงว่าเราเนี่ยจะไม่ใช้โทรศัพท์หรือว่าอะไรที่สามารถมาแบบ distract เราจากการที่ ใช้เวลากับครอบครัวนั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะคำที่ ห้า และคำที่ หกเนี่ยจะอยู่ในพวกเดียวกันค่ะคำแรกนะคะก็คือคำว่า Höstmys ก็จะแปลว่า autumn coziness และอีกคำหนึ่งนะคะก็คือ Vintermys ก็จะแปลว่า winter coziness ค่ะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วมันจะอบอุ่นสบายได้ยังไงในเมื่อเป็นฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวใช่ไหมคะคำว่า höst จะแปลว่าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ส่วนคำว่า vinter ก็จะแปลว่าฤดูหนาวนั่นเองค่ะ ความหมายของสองคำนี้นะคะ Höstmys กับคำว่า Vintermys นะคะ ก็จะหมายถึงเหมือนประมาณว่าซุกอยู่ในแบบโซฟา แล้วก็มีผ้าห่มแบบแอนนะคะ แล้วก็จุดเทียนในช่วงหน้าหน้าหนาวหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมคะ แล้วก็แบบอยู่หน้าเตาผิงดูหนังอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้ในช่วงฤดูร้อนแล้วก็ฤดูใบไม้ผลิเหมือนกันค่ะ แต่ว่าชาวสวีดิชส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้กันในช่วงฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาวนั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะคำที่ เจ็ด ค่ะ ก็คือคำว่า Tjejmys Tjejmys ก็จะแปลว่าคืนของผู้หญิงก็คือแบบในภาษาอังกฤษก็คือ a girl's night out นั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะก็จะรวมหมายถึงว่าการทานข้าวแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปปาร์ตี้แล้วก็เฉพาะเพื่อนผู้หญิงของเราใช่ไหมคะ เราก็จะพูดได้ว่าเราเนี่ยมี Tjejmys นั่นเองค่ะ ส่วนผู้ชายนะคะแอนไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ว่าเป็น Killens Mys หรืออะไรแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้เหมือนแบบ Killens kväll มากกว่าก็คือเป็นคืนของผู้ชายอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ส่วนคำที่ แปด นะคะก็คือคำว่า Vuxenmys Vuxenmys คำว่า vuxen ตัวนี้นะคะจะแปลว่า adult หรือว่าผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า mys ก็คืออบอุ่นสบายๆ ก็คือ cozy ใช่ไหมคะ adult coziness เอ๊มันหมายความว่าอะไรนะ หลายๆ คนเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามีการเหมือนมีปาร์ตี้ที่มีแต่ผู้ใหญ่มา hang out กัน แล้วก็แบบสังสรรค์ใช่ไหมคะ แต่จริงๆเนี่ยคำนี้นะคะเป็นแบบว่าคำ warning ค่ะ ก็คือคำเตือนนะคะ จะหมายความว่าการที่คนเนี่ยมามีอะไรกันหรือว่า having sex นั่นเองค่ะ นี่ก็คือ แปด คำในภาษาสวีดิชนะคะ ที่ใช้ผสมกับคำว่า mys ที่แปลว่าอบอุ่นสบายๆ นั่นเองค่ะ เรามาทวนกันอีกรอบนะคะ คำแรกก็คือ Fredagsmys Fredagsmys ก็จะแปลว่า cozy Friday นั่นเองค่ะ ส่วนคำที่สองนะคะ Julmys Julmys ก็จะแปลว่า Christmas coziness นั่นเองค่ะ ส่วนคำที่สามนะคะก็คือ Frukostmys Frukostmys ก็จะแปลว่า breakfast coziness ค่ะ ส่วนคำที่สี่นะคะก็คือคำว่า Familjemys Familjemys ก็จะแปลว่า family coziness ค่ะ ส่วนคำที่ห้ากับคำที่หกนะคะ Höstmys กับคำว่า Vintermys ก็จะแปลว่า autumn coziness and winter coziness นั่นเองค่ะ ส่วนคำที่เจ็ดนะคะก็คือคำว่า Tjejmys Tjejmys ก็จะแปลว่า girl coziness นั่นเองค่ะ ส่วนคำที่แปดนะคะก็คือคำว่า Vuxenmys Vuxenmys ก็จะหมายความว่าการมีเซ็กส์นั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะไปดูตัวอย่างประโยคหรือว่าความหมายให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็เข้าไปดูได้ใน ANNE'S CHANNEL Blog ค่ะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ย แอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Vi ses nästa gång. Hej då!